ทุกคน <laughs> ทุกคนรู้ไหมคะว่าอะไรอยู่ในจานนี้ อะไรเอ่ย ดูหน้าตาสิคะ รู้จักไหมเอ่ย รู้จักไหม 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 เหมือนกันนะคะ อันนี้ยังไม่ล้างค่ะ อันนี้ล้างแล้วนะคะ <laughs> เป็นผลไม้ที่หากินยากแล้วนะคะ ในตอนนี้ จริงๆเป็นผลไม้จะเรียกว่าโบราณก็ได้นะคะ ตอนเด็กๆรักจังอ่ะ เคยได้ไปเก็บลูกของเขานะคะ เขาจะหล่นลงมาที่พื้นดิน แล้วลูกของเขาก็จะเป็นเปลือกหนาๆแข็งๆ เราต้องไปกระเทาะเปลือกออกมาถึงจะเห็นเมล็ดที่อยู่ข้างในของลูกนั้นนะคะ และต้นเขาก็จะใหญ่โตมโหฬารมากเลย แบบต้นใหญ่อะต้นใหญ่แล้วก็แบบเขาเรียกว่าแผ่กิ่งก้านออกกว้างมากเลยนะคะ ลำต้นก็จะใหญ่ ลำต้นใหญ่มากเลยค่ะ ทุกคนที่รักจังนึกภาพตอนเด็กๆนะคะ ที่ว่าต้นเนี้ยอยู่ในทุ่งนาของบ้านรักจังเองนะคะ บ้านของทุ่งนาของพ่อ ต้นเนี้ยอยู่ที่ทุ่งนาของพ่อนะคะ ทุกคนตอนสมัยเด็กๆอ่ะรักจังได้ไปเก็บมีความรู้สึกว่าโอ้ได้กินลูกนะ มันอร่อยจังเลยเนี่ยทุกคนค่ะเนี่ยค่ะ ลูกของเขา ก็เป็นแข็งๆอย่างที่บอกกับเพื่อนๆไปเนาะแล้วข้างในเนี่ยเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อขาวๆแบบนี้เดี๋ยวรักจังแกะก่อนเนาะ พอกระเทาะกระเทาะเปลือกแข็งๆออกมา ลูกก็จะเป็นเม็ดข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ทุกคน หลังจากกระเทาะลูกที่เป็นเปลือกแข็งๆออกไปแล้วก็จะข้างในก็จะเป็นเมล็ดแบบนี้อ่าแล้วทีนี้ อันนี้รักจังล้างทำความสะอาดรอแล้วนะคะ เพื่อที่ จะได้สะอาดเนาะในการกินเวลาเนี่ยค่ะ เขาคั่วไปอะไรมันก็จะมีดินมีอะไรเศษดินปนๆอยู่เนาะ ถ้าไม่ล้างมันก็จะไม่สะอาด <laughs> ล้างแล้วก็จะสะอาดใช่ปะอ่าล้างจังก็ล้างก่อนนะล้างแล้วนะคะแต่นี้จะปอกเปลือกให้ทุกคนดูนะคะ เห็นไหมคะ เมล็ดข้างในเขาจะขาวๆแบบนี้ทุกคน นี่เมล็ดข้างในเขาจะขาวๆแบบนี้ เหมือนถั่วอัลมอนด์เลยทุกคนเดี๋ยวรักจังจะ กินให้ทุกคนดูอ่ะเขาแบบเขาเขาเขาแยกออกจากกันง่ายทุกคนเห็นไหมคะเขาจะแยกออกเป็นสองชิ้นแบบนี้บางทีบางบางลูกอ่ะบางเมล็ดเขาก็จะแยกออกมาเลยนะคะ แต่เมื่อกี้ประกบอยู่เนาะพอรักจังแกะออกเขาก็จะแยกออกจากกันเฉยเลย อืม อร่อยทุกคน รสชาติมันจะเหมือนอัลมอนด์เลยอ่ะทุกคนจะมันๆเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อืมใครรู้บ้างว่าลูกอะไรเอ่ย ใครรู้บ้างว่าลูกอะไรเอ่ย หากิน ยากแล้วนะคะเดี๋ยวนี้หากินยากเพราะว่าจะไม่ค่อยมีแล้วเนาะ ถ้าเกิดต้นเขาอยู่ในป่าบางทีเขาก็จะถูก ถูกตัดถูกโค่นไปนะคะ ที่ทุ่งนาของพ่อ เขาก็ตัดโค่นไปเลยนะคะ แต่พ่อบอกว่ายังมีเหลืออีกต้นหนึ่งว้าเดี๋ยวรักจังจะต้อง ไปเก็บภาพบรรยากาศต้นจริงของเขานะคะ ว่าคิดถึงเนาะคิดถึงตอนสมัยเด็กๆที่รักจังได้เห็น ยังยังตอนนี้นึกภาพต้นเขาไม่ออกนะคะ รู้แต่ว่าต้นเขาจะใหญ่ กิ่งก้านเขาจะแบบแผ่ออกกว้างๆจำได้แค่นั้น แต่ไม่รู้ว่าต้นสีอะไร ไม่รู้ใบเขาลักษณะเป็นยังไงอันนี้คือไม่รู้ลืมแล้ว เดี๋ยวจะให้พ่อพาไปถ่ายคลิปนะคะ ว่า ต้นนี้หน้าตาเป็นอย่างไร จะได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆนะคะ เอาละสิทีนี้พูดมาถึงจะจบคลิปอยู่แล้วเพื่อนๆรู้ไหมว่าลูกอะไร เฉลยค่ะเพื่อนๆ ถ้ารักจังเรียกนะคะ หรือว่าพ่อเขาพาเรียกก็เรียกลูกกระบกค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆลูกกระบกนั่นเอง อร่อยมากเลยค่ะ ทานลูกกระบกกันนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ยังไม่ได้แกะเห็นไหมคะจะลูกกลมๆเม็ดกลมๆแบบนี้ พอเราแกะอย่างเงี้ยออกมาเขาก็จะหลุดออกมาบางทีเขาก็จะหลุดออกมาจากกันเลยนะคะ อุ้ยอันนี้มันหักไปทุกคน มันอาจจะเป็นว่าเขาได้รับความชื้นจากน้ำที่รักจังล้างเนาะ ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอ้ลูกนี้แกะยาก ก็จะกินยากนิดนึงนะทุกคน กินยากนิดนึง อืม ลูกนี้กินไม่ได้อ่ะ อันใหม่ดีกว่า อืม อันนี้ก็หัก <laughs> คลิปยาวไปแล้วทุกคน อืม กินลูกกระบอกกันค่ะทุกคน บ๊ายบาย ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย